สบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับหมอแคนก๋อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย ในเวลายามแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตะเว็นกำลังแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ หมอแคนก๋อยก็ได้มานาพี่น้องเอ้ย มาเอางัวเข้าคอกเนาะ หมอแคนก๋อยก็สิได้กลับเมือพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ถือว่าไปอยู่พุ้นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็หมอแคนก๋อยก็นอนอยู่นาแต่ก่อนเนาะ นี่ก็รู้สึกว่าจะเมือบ้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนก็หมอแคนก๋อยก็คิดว่าอยากเมือบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ภรรยาสาวสายชาแนลเพิ่นก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่ฮู้ว่างอนหยังมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดฮั้วเนาะ เฮ็ดฮั้วไดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนหมอแคนก๋อยวานนี่ก็ถังน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ถังน้ำบาดาล หมอแคนก๋อยก็หลังจากเขาได้กลับเมือบ้านเมือช่องแล้วก็ หมอก้อยก็มาเข้าพิธีต่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทำความสะอาดเนาะ แล้วก็หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทำฮั้วเนาะ หมอแคนก๋อยก็บ่ค่อยมีเงินมีทองพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจำเป็นต้องเอาน้ำเนาะ เพราะว่าหลังจากเฮาอยู่เฮือนแล้วนี่ เฮาบ่มีน้ำใช้นี่ มันลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะ หมอแคนก๋อยก็เลือกก็สิเอาน้ำเข้าเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อได้ใช้ได้สอยซี้แหละ เวลาฮ้อนยามมื้อค่ำมื้อคืนก็บ่จักความเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ามีน้ำ เฮามีน้ำมีใน มีกินมีอาบพี่น้องเอ้ย ก็รู้สึกว่าดีเนาะ พี่น้อง มาฮอดนี่ก็หมอแคนก๋อยก็สิได้เมือบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ เมือบ้านเมือช่องเฮาพุ้นแหละว่า ตอนนี้ก็สิ อันนี้ได้ขับเจ้าวีโก้มาเนาะ <laughs> วีโก้คันงามพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าหมอแคนก๋อยก็ขี่รถจักรนี่ก็ โอ้ย พี่น้องเนาะ รถจักรก็เดียวซ่อมเดียวซ่อมพี่น้องเอ้ย รถจักรทั้งเปลืองน้ำมันแน่ แล้วก็ซ่อมเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย หมอแคนก๋อยจนสิบ่มีเงินซ่อมแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อนี้ก็หมอแคนก๋อยก็สิได้เมือบ้านเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เมือพ้อกันอยู่บ้านเนาะ ว่ายายสายชาแนลเพิ่นน่ะ เพิ่นรออยู่บ้านพี่น้องเอ้ย รออยู่เฮือนพุ้นแหละเนาะ อ้าว ไปกันเลยพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่มันอยากมืดๆ แหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มันค่ำแล้วเนาะ อันนี้ <laughs> หมอแคนก๋อยทำกับภรรยาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทำคอกไดพี่น้องเนาะ เพื่อว่าบ่ให้ งัวหรือว่าแนวอื่นพี่น้องเอ้ย หมุนเข้านี่พี่น้องเอ้ย ย่านว่ามันผ่านสายไฟพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยทับกันไว้ แต่ยังบ่ได้ดีปานใดพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบกันไว้นิดหน่อยซื่อๆ พี่น้องเอ้ย
สบายดีนะวิว ฮะ เข้าเนาะ ถุงนี่ โอ้ย เค็มแท้บ่ เอาอยู่ เอาอีก เอาอีก เอาน้ำเลือดแต่สีแดงหมดว่ะ
สิได้จักกำแหละ
ปันกันทำลายคน
ได้กินนะ
500
พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานพี่น้อง <laughs> อันนี้ฮอดเฮือนฮอดซานหมอแคนก้อยพี่น้องเนาะ ขี้ฝุ่นหลายพี่น้องเอ้ย อยากจะติดกันฝุ่นอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ไปก่อนเนาะ หมอแคนยังก้อยกลับจากมาเมืองไทย หลังจากมาจากเมืองไทยพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีงานทำเนาะ ก็อยู่ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็หมอแคนก้อยก็อยากไปหาเงินคือว่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ายากนำภรรยาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เขาก็ได้ตั้งท้องมาเนาะ 2-3 เดือนได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยหมอแคนก้อยก็บ่ได้ไปพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศยามมื้อคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็คือเครื่องดิ้นของหมอแคนก้อยเนาะ เป็นคีย์บอร์ดพี่น้องเอ้ย มีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ฟืนไฟก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ต่อออกเนาะ อันนี้ก็ <laughs> ไปซื้อมาพี่น้องเอ้ย เป็นมาแบบฉุกเฉินยามบ่มีไฟเนาะ บรรยากาศยามค่ำๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ กับหมอแคนก้อยก็บ่มีแนวถ่ายพี่น้องเอ้ย ท่านยงเพิ่นก็บ่มามื้อนี้เนาะ บ่ฮู้ว่า พอแล้วมันนั่นนะ